ชาติสินภูฮ่อมจังหวัดอุดรธานีณบัดนี้
นายพินิจชาไม้พลังงานจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ขอกราบสมาชิกอบจท่านผู้บริหารอบจท่านปลัดเข้าร่วมการชุมนุมสัมมนาทุกท่านนะครับ เชิญเจ้าหน้าที่ ให้การสนับสนุนภารกิจของอบจครับพนักงานจ้างเหมาเก้าอัตราดูแลนะครับและส่งเสริมในเรื่องความปลอดภัยของการประกอบกิจการนะครับเรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์เพลิงธรรมชาติในเขตพื้นที่จังหวัดนะครับส่งเสริมการมีส่วนร่วมในทุกเรื่องครับกับทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานนะครับสำรวจพบแหล่งธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดความต้องการด้านพลังงานที่มากขึ้น นะครับงานจากต่างประเทศนะครับรวมทั้งอยู่มาใช้ประโยชน์ให้ทักษะและความชำนาญอันนี้เห็นได้จากคลื่นไหวสะเทือนนะครับก็คือสำรวจโครงสร้างของประเทศไทยได้แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าในประเทศนั้นได้รับการพัฒนาในเรื่องทักษะที่สามารถไปอยู่จอบในต่างประเทศได้แล้วธุรกรรมที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่นนะครับมีการนะครับเช่นอุตสาหกรรมพลาสติกอุตสาหกรรมปิโตรเคมี
ทรัพยากรใต้ดินของเราไม่ว่าจะเป็นพลังงานต่างๆนะครับ มีอยู่การภูฮ่อมของเรา ที่มาก็คือว่าข้าภาคหลวงทำไม ที่เรา ทราบแต่พวกเราไม่ทราบอย่างนี้นะมันก็มันคืออะไร ก็เลยเป็นที่มาของโครงการฝึกอบรมก็ โดยความอนุเคราะห์จากท่านนายกได้ ไปอยู่ที่บ่อครับทางเจ้าภาพท่าน นายกองค์การบริหารส่วนที่ ในวันนี้ห้อง ที่ไปที่มา สื่อมวลชนและก็แขกผู้
สินภูฮ่อมนะครับต้องขอขอบคุณท่านในลำดับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการบรรยายนะครับ แหล่งก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อม
สองแปลง แปลงบนนี้แปลงบนนี้นะคะกับแปลงล่าง ผู้ร่วมรับสัมปทานส่วนการลงทุนเท่ากันคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เฮส เลยโหลดน้ำมันมาตรงนี้และคอนเดนเซตเลยนะคะ ส่วนของผลิตของเรามีแค่นี้คือเราตรวจปรับคุณภาพเอาความชื้นออกเอาสิ่งสกปรกออกแล้วก็ส่งเข้าโรงไฟฟ้าในช่วงสองปีที่ผ่านมาได้มีการแต่งฐานผลิตอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการมาเจาะถ้าเจอก็พัฒนาอีกหลายปีนะคะปัจจุบันก็มีมีจุดหลุมตาม
ต้องถามว่ามีใครสงสัยอะไรไหมจะได้
ค่ะ
ตอบข้อซักถามได้
ค่ะเมื่อกี้บรรยายสรุปไปแล้วแล้วก็ช่วงคำถามคำตอบอาจจะสั้นๆถ้าที่นี่ท่านใดมี
ชาวบ้าน
มีเทน มีเทน
ที่เรามาใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่า คือเราไม่ได้เรียกว่ามีเทนเราเรียกว่าคอนเดนเซตนะคะ
ผลิตไฟฟ้าผลิต energy ได้เลย
อ๋อในส่วนของผลิตไฟฟ้านี่ใช้ก๊าซธรรมชาติไม่ได้ใช้ตัว liquid แต่ตัว
ครับผมส่วนแรกก็เป็นก๊าซธรรมชาติตัวที่ส่งให้กับอาหมาครับผม
ตรงนี้คือบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยข้างล่างนี่ก็คือลึกลงไปสองกิโลเมตรถึงมันก็ โดยสรุปแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราสามารถอ่า capacity ของเรา เป็นประโยชน์สำหรับ นักลงทุนอย่างเงี้ยเราพอที่จะให้ข้อมูลได้ไหมว่าขึ้นมีการผลิตมีการตั้งโรง
ที่มีอยู่เนี่ยเราจะต้องส่งให้ปตท
ตอนนี้เป็นสัญญา
แต่ถ้ามีการก๊าซกับนิคมอุตสาหกรรมได้ คือเขาก็จะเอาก๊าซไปทำหนึ่งองค์ประกอบก๊าซที่ก็จะเป็นก๊าซและเป็นคอนเดนเซตอะไรเงี้ยค่ะ
ง่ายเอาไปในครัวเรือนอย่างเงี้ย
อ่าก๊าซก๊าซหุงต้มนะครับผมมันจะองค์ประกอบของมันคือจะประกอบด้วย
ตอนนี้เรามีแต่เรื่องของภาษีอย่างเดียวที่คืนไปให้กับ ให้กับ ท้องถิ่นบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งท้องถิ่นก็จะไปแปลเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาข้อเดือดร้อนผมคิดว่าการที่จะทำให้สินทรัพย์เหล่านี้เกิด